จุดประสงค์ของอิสลามเราน่ะคืออะไรจุดประสงค์เรากอยะของเราน่ะมีอันเดียวครับก็คืออายะกุรอานที่เราบอกว่าละกัดบาตนาฟีกุลิอุมมะติรอซูลานิอบุดุลลอฮ์วัชตานิบุตอฆุตเราได้แต่งตั้งมาทุกๆประชาชาตินะครับรอซูลมาในทุกๆประชาชาติเพื่ออะไรครับอันนี้อบุดุลลอฮ์กราบไหว้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและออกห่างจากพระเจ้าจอมปลอมนี่จุดประสงค์เป้าประสงค์ของอิสลามก็คือเตาฮีดส่วนการญิฮาดเนี่ยเขาเรียกว่าวะซีละห์เป็นสื่อไปสู่เป้าประสงค์ มันไม่ได้เป็นเป้าประสงค์หลักนะครับ แต่ในขณะที่คอวาริชเนี่ยเขาบอกว่าการญิฮาดน่ะคือเป้าประสงค์หลัก การรบในสงครามศาสนาคือจุดประสงค์หลักเราเลยเห็นบรรดาคอวาริชทั้งหลายน่ะเขาพร้อมที่จะไปรบอยู่เสมอ ไปสังหารศัตรูไปฆ่าศัตรูไปโอ้ฉันได้บุญฉันได้บุญฉันญิฮาดฉันโน่นฉันนั่นฉันนี่เขาเข้าใจผิดว่าญิฮาดน่ะไม่ใช่จุดประสงค์อ่ะแต่เป็นวะซีละเป็นสื่อครับผลมันเลยต่างกันอย่างสิ้นเชิงไงสลัฟเราเรียกร้องประชาชาติทั้งหลายสู่ เตาฮีดสู่อิสลามในขณะที่กลุ่มคอวาริชทั้งหลายน่ะไม่ว่าจะชื่ออะไรก็แล้วแต่เขาเรียกร้องสู่ญิฮาด เราจึงจะได้ยินจากบรรดาคนที่เป็นแนวร่วมหรือว่าพวกกลุ่มคอวาริชทั้งหลายเนี่ยเวลาพูดถึงเตาฮีดเขาจะดูถูกเตาฮีดทันทีมัวแต่เตาฮีดมัวแต่เตาอิฐมัวแต่เตาปูนแล้วเขาเรียกร้องสู่อะไรเขาเรียกร้องสู่ฮากิมียะห์ไงสู่การญิฮาดอย่างเดียวต้องญิฮาดต้องญิฮาดต้องตั้งรัฐอิสลามเขาเอารัฐอิสลามมาเป็นจุดเริ่มต้น เอาญิฮาดมาเริ่มต้นไม่ต้องไปสอนเรื่องเตาฮีดไม่ต้องไปบอกเรื่องเตาฮีดมากหรอกนะครับใครจะมัซฮับอะไรอากีดะห์อะไรจะเพี้ยนยังไงจะทำชิริกจะทำบิดาไม่ต้องไปสน ตั้งรัฐก่อนเขาก็เลยเอาญิฮาดมาก่อนซึ่งมันฮัจของสลัฟเนี่ยเราเริ่มด้วยกับอะไรเตาฮีดครับ มันเลยต่างกันตั้งแต่แรกไงเขาจะไม่ทำการญิฮาดเว้นแต่ว่าการญิฮาดนั้นจะเป็นส่วนที่ปกป้องเตาฮีดเท่านั้น เพราะฉะนั้นไปญิฮาดเพื่ออะไรเพื่อจะได้ตั้งรัฐอิสลามสลัฟมันไม่ทำกันเพื่อที่จะขยายอำนาจไม่ทำไปญิฮาดเพื่อที่ว่าจะได้ล่าอาณานิคมมุสลิมเราก็ไม่ทำไปญิฮาดเพื่อที่ว่าจะได้ทรัพย์สมบัติเงินทองมุสลิมเราไม่ทำไปญิฮาดเพื่อที่ว่าเราจะได้นั่นได้นี่ได้โน่นเราไม่ทำครับ การญิฮาดของมุสลิมจะมีเหตุผลเดียวเท่านั้นก็คือว่าในอัลกุรอานบอกชัดเจนอ่ะจงทำการรบ หรือว่าทำการต่อสู้จนกว่าจะไม่เกิดฟิตนะห์คำว่าฟิตนะห์ตัวนี้แปลว่าอัชชิรก ไม่เกิดชิริกก็คือเตาฮีดนั่นแหละ เพราะนั้นมุสลิมเราจะต่อสู้เพื่อเตาฮีดปกป้องเตาฮีดเวลาจะรบอะไรปุ๊บเนี่ยเขาก็จะคิดหน้าคิดหลังละ อันนี้เกี่ยวข้องกับเตาฮีดไหมตรงนี้เกี่ยวข้องกับการรักษาอิสลามไหมเราจะมองหลาย step ไงจะไม่มีสลัฟคนไหนที่จะไปวางระเบิด จะไม่มีสลัฟคนไหนที่จะไปก่อการร้ายสลัฟเราจะทำก็ต่อเมื่อเพื่อ เผยแพร่เตาฮีด เพื่อปกป้องเตาฮีดเพื่อรักษาเตาฮีดเพราะนั้นเวลาอุลามะเขาจะตัดสินประเด็นเนี่ยเขาจะมองเรื่องเตาฮีดมาไว้เป็นอันดับแรกที่ทำไปเนี่ยเพื่อเตาฮีดไหมใช่อัลฮัมดุลิลละห์ก็ดู2 3 4และไม่ใช่จะสุ่ม4สุ่ม5ทำไปด้วยนะ ถ้าหากการทำนั้นน่ะมันเกิดผลเสียมากกว่าผลดีสลัฟก็ไม่ทำด้วยนี่ข้อแตกต่างของอะกีดะห์สลัฟนะเพราะอะกีดะห์สลัฟถือว่าเลือดเนื้อของมุสลิมนั้นมีความสำคัญอย่างยิ่งยวดเราจะไม่ปล่อยให้เลือดเนื้อของมุสลิมนั้นหลั่งเลือดไปโดยที่ไม่ได้ประโยชน์หรือเปล่าประโยชน์เราไปฆ่ายิว10คน ยิวมาฆ่าเรา10,000คนอย่างเงี้ยอย่างนี้สลัฟไม่ทำนะ ถ้าเราอ่อนแอแล้วเราไปสู้เขาไปทำลายเขาแล้วเขามาฆ่าพี่น้องมุสลิมเราจนไม่เหลือประเทศเนี่ย เราไม่ทำแบบนั้น ในลักษณะนี้สลัฟจะถือว่ารักษาเลือดเนื้อไว้สำคัญกว่าก็จะถอยมาก่อน เหมือนที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอยู่ที่มักกะฮ์ ทำไมนบีไม่ประกาศญิฮาดเลยล่ะครับทำไมไม่ประกาศเลยสู้ไปเลยญิฮาดเลย ลอบสังหารอบูญะฮัลลอบสังหารอบูละฮับ ลอบสังหารพวกตัวเอตัวใหญ่ๆในมักกะจะได้จบเรื่อง ถ้าเป็นพวกคอวาริชอยู่ในสมัยท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่มักกะบอกได้เลยว่าเขาลอบสังหารแน่นอนและถ้าลอบสังหารปุ๊บจบไหมจบครับมุสลิมอะจบ เพราะบรรดาชาวกุเรชก็จะรวมตัวกันและมีข้ออ้างว่ามุสลิมพวกเนี่ยมันหัวรุนแรงก่อการร้ายฆ่าให้หมดมุสลิมจะไม่ทำแบบนี้ครับมุสลิมถอยออกมาจากมักกะที่เป็นไบตุลลอฮ์บ้านของอัลลอฮ์นะครับมีความสำคัญที่สุดอยู่แล้วในแผ่นดินโลกเนี่ยยอมถอยออกมาไปอยู่ที่เมืองมาดีนะเพื่อที่อะไรครับเพื่อรักษาเลือดเนื้อและศาสนาอะกีดะห์สลัฟนะจะมีความละเอียดอ่อนมากๆในเรื่องของการญิฮาดไม่ใช่ว่าอะไรก็ญิฮาดอะไรก็ญิฮาดพี่น้องเห็นภาพหรือยังว่าเราว่าทำครับ